สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเราสองคนแม่ลูกเช่นเคยนะคะ ก็ได้พากันออกมา แย่ไข่มดแดงนะคะ
สวัสดีครับ
ก็แย่ได้ไปพักหนึ่งแล้ว ก็เสียดายนะคะที่ไม่ได้ถ่ายตอน แย่ให้ดู เพราะว่าค่อนข้างที่จะชุลมุนมากเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาหารังต่อไปกันนะครับ
นี่ค่ะผลงานของเรานะคะ
เอ้ย
บางรังเราเอาไม่ทันก็จะเป็นแม่เป้งเยอะนะคะ ก็จะ มาช่วยกันเก็บใส่กระป๋อง
เศษหญ้าเยอะมาก อื้อหือ มดแดงน้อยแต่แม่เป้งมันเยอะนะเนี่ย
อ่ะช่วยกันเก็บนะคะตอนนี้ เราก็มีออเดอร์สั่งมานะคะ ก็เลยต้องมาหาตามออเดอร์ค่ะ
โอ้มดมด
เก็บเป้งก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน อันนี้ก็จะเป็น เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ คือรังมดก็ จะมีตั้งแต่ต้นนู้นเลย แล้วก็ยาวมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะมีหมดเลยนะคะ
นู่นตรงนู้นมีรังใหญ่เยอะมากเลยนะ
แถบนี้ก็รังมดก็จะเยอะมากนะคะ เราก็ มาเอาหลายรอบแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ คือมาแหย่ตั้งแต่ช่วง เดือนเอ่อ เอ๋อะไรนะที่เรามาเอา ตั้งแต่มีนาเนาะเรามาแหย่แต่ตั้งแต่มีนานะคะ เป้งเยอะเลยค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกนะคะ พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปให้ทุกท่านได้รับชมเท่าไหร่นะคะ
โอ้ แม่เป้งมันบินไปบ้างอะ
อันนี้คือเรามันบินหนีไปบ้างนะคะแม่เป้งเนี่ย
นี่มีเป้งอ่อนด้วยนะครับ เป้งอ่อน
ก็จะมีไข่เล็กไข่ใหญ่ผสมกันไปนะคะ แต่ก็
แต่แต่เพราะว่าไข่ไข่ใหญ่มันเยอะมากกว่าเลยนะครับ
อืมไข่ใหญ่จะเยอะกว่า
เพราะว่า ฝนไม่กี่วันฝนมันตก
ตอนนี้เก็บได้เก็บนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดช่วงฤดูของ ไข่มดแดงแล้ว
อันนี้คือรอบสุดท้าย
พี่สแตมก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ช่วงนี้เออช่วงปิดเทอมเนี่ยน้องก็จะ ช่วยแม่หารายได้พิเศษนะคะ มดก็เรามดก็
มดก็ปิว
เขาก็ออก เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็กลับขึ้นต้นไม้ไปทำรังใหม่นะคะ
นู่น
นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับขึ้นต้นไม้ไปทำรังใหม่นะคะ
นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูรังที่มันทำใหม่
หาเก็บเก็บเก็บ
นี่เยอะมากเลย
ก็มีออเดอร์สั่งมานะคะ ก็ตรงวันนี้ก็จะดีหน่อยคือ ลมก็จะพัดมาแรงอยู่ค่ะทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ถ้าอากาศร้อนนี่ก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะทั้งมดกัดทั้งอากาศร้อน น้องก็จะเลือกนะคะตอนนี้แม่ก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะครั้งหลังเดี๋ยวเราจะมาถ่ายตอนที่เราแหย่ให้ดูนะคะ
มดกัด
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะคะตอนที่เรากำลังแหย่เพราะว่ายังมีอีกเยอะเลยค่ะที่เรายังไม่ได้แหย่ มดก็ไม่มีสูญพันธุ์นะคะตราบใดที่ยังมีต้นไม้มีความอุดมสมบูรณ์ก็ยังมีมดอยู่ค่ะ